สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกครั้งนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะกับครูศุภิสราหรือว่าครูในนะคะ จากครั้งที่แล้วนะคะเราเรียนกันถึงเรื่องความแข็งของวัสดุ นักเรียนยังจำได้ไหมคะความแข็งคืออะไร นะคะความแข็งคือความทนทานต่อการขูดขีดเกิดรอยได้ยากนะคะวันนี้เราจะมา เรียนทำกิจกรรมเพื่อที่จะ ดูว่า วัสดุชนิดไหนนะคะที่มีความแข็งมากกว่ากันนะคะกิจกรรมที่หนึ่งวัสดุแต่ละชนิดมีความแข็งเป็นอย่างไร นักเรียนเปิดหนังสือดูประกอบได้นะคะ ครูมีคลิปวิดีโอให้ดูนักเรียนตั้งใจนักเรียนตั้งใจดูตั้งใจศึกษาทำความเข้าใจนะคะแล้วครูก็มีคำถามท้ายกิจกรรมให้ หนึ่งข้อหนึ่งข้อเองนะคะถามข้อเดียวทีนี้นะคะกิจกรรมนี้ใคร สามารถ ทำได้ นะคะหาวัสดุได้ก็สามารถทำได้นะคะแต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร ตั้งใจเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูไมค์และรับบี้นะคะ
สวัสดีค่ะคุณครูไมค์แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ คุณครูไมค์คะ รับบี้จำได้ว่าวันนี้ คุณครูไมค์จะทำกิจกรรมเพื่อทดสอบความแข็งของวัสดุ รับบี้เนี่ยรีบมาเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ คุณครูเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมกันนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนและรับบี้นะคะ ลองสังเกตลักษณะของแผ่นพลาสติก และแผ่นกระจกค่ะ นักเรียนและรับบี้บอกคุณครูหน่อยได้ไหมคะว่า วัสดุทั้งสองชิ้นนี้มีความแข็งแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรค่ะ
ได้เลยค่ะคุณครูไมค์ รับบี้สังเกตแผ่นพลาสติกและกระจกแล้ว ไม่แน่ใจเลยว่าอันไหนมีความแข็งมากกว่ากันค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณครูจะใบ้ให้นิดนึงนะคะ รับบี้ยังจำได้ไหมคะว่าความแข็งคืออะไรค่ะ
อ๋อ รับบี้จำได้ค่ะว่าความแข็งคือความทนทานต่อการขูดขีดทำให้เกิดรอยได้ยาก งั้นถ้าเราต้องการทดสอบว่าวัสดุใดมีความแข็งมากกว่ากัน เราน่าจะต้อง ต้องลองทำวัสดุให้เกิดรอยใช่ไหมคะ
เก่งมากเลยค่ะรับบี้ แล้วรับบี้คิดว่าเราจะทำอย่างไรคะให้แผ่นวัสดุเกิดรอยค่ะ
ก็ต้องเอาวัสดุมาขูดกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราก็ต้องนำวัสดุสองชิ้นนะคะมาขูดกันค่ะ
แล้ววัสดุที่แข็งน้อยกว่าก็จะเกิดรอยใช่ไหมคะ
เก่งมากๆเลยค่ะรับบี้ แสดงว่าพร้อมที่จะทำกิจกรรมแล้วใช่ไหมคะ
รับบี้อยากทำกิจกรรมแล้วค่ะ
งั้นเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ นักเรียนและรับบี้จะได้ทำกิจกรรมที่หนึ่งค่ะ วัสดุแต่ละชนิดมีความแข็งเป็นอย่างไรค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้นักเรียนอ่านจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมในหัวข้อทำเป็นคิดเป็นสักครู่ค่ะ ซึ่งในระหว่างที่นักเรียนอ่านนะคะ นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอเพื่อไปอ่านเอง และเมื่ออ่านจบแล้วนักเรียนสามารถกลับมากดเล่น เพื่อมาเรียนต่อกับคุณครูไม้ได้ค่ะ คุณครูคิดว่านักเรียนและรับบี้นะคะ ก็คงอ่านจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมในหัวข้อทำเป็นคิดเป็นกันจบเรียบร้อยแล้ว คุณครูมีคำถามมาถามนักเรียนเพื่อตรวจสอบความเข้าใจจากการอ่านค่ะ นักเรียนและรับบี้บอกคุณครูได้ไหมคะว่ากิจกรรมนี้เราจะเรียนด้วยวิธีใดคะ รับบี้คิดว่าอย่างไรคะ
เราจะเรียนด้วยวิธีการทดลองและสืบค้นข้อมูลค่ะ
เมื่อเรียนแล้วเราสามารถทำอะไรได้คะ รับบี้ตอบได้ไหมคะ
เมื่อเรียนแล้ว เราจะสามารถอธิบายและเปรียบเทียบความแข็งของวัสดุชนิดต่างๆได้ และยกตัวอย่างการนำสมบัติความแข็งของวัสดุมาใช้ประโยชน์ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ทางนักเรียนและรับบี้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมบันทึกจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมในแบบบันทึกกิจกรรมด้วยนะคะ
นักเรียนไม่ต้องบันทึกอันนี้
อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ มีดังนี้ค่ะ หากนักเรียนมีอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ อยู่ที่บ้านนักเรียนสามารถเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้ และนำมาใช้ทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนที่จะทำกิจกรรมนะคะ คุณครูมาอยากให้นักเรียนและรับบี้นะคะ ไปอ่านวิธีทำกิจกรรมในหัวข้อทำอย่างไรค่ะ ซึ่งขณะอ่านนะคะ นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอค่ะ เพื่อไปอ่านเอง และเมื่ออ่านจบแล้วนะคะ นักเรียนสามารถกดเล่นวิดีโอเพื่อกลับมาเรียนต่อกับคุณครูได้ค่ะ
นักเรียนค่อยไปทวนในหนังสือก็ได้นะคะ เพื่ออ่านได้สะดวก
นักเรียนและรับบี้นะคะคงอ่านวิธีทำกิจกรรมกันจบเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนและรับบี้ค่ะช่วยกันอภิปรายขั้นตอนการทำกิจกรรมหน่อยค่ะว่าเราจะต้องทำอย่างไรกับวัสดุทั้งห้าชนิดนี้ค่ะ รับบี้พอจะตอบได้ไหมคะ
รับบี้ตอบได้ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องสังเกตลักษณะของวัสดุแต่ละชนิดค่ะ จากนั้นเลือกวัสดุมาหนึ่งชนิด และตั้งสมมุติฐานว่าวัสดุนั้นมีความแข็งเป็นอย่างไร เมื่อเทียบกับวัสดุที่เหลือ จากนั้นเราต้องระบุตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ออกแบบการทดลองและตารางบันทึกผล และทำการทดลองตามที่ออกแบบไว้ค่ะ และเราจะต้องสืบค้นและอภิปรายการใช้ประโยชน์จากสมบัติความแข็งของวัสดุในชีวิตประจำวันค่ะ
นักเรียนและรับบี้นะคะเก่งกันมากๆเลยค่ะครูปรบมือให้เลยค่ะขั้นตอนในการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะคุณครูสรุปให้ดังนี้ค่ะ
นักเรียนดูนะคะ สังเกตวัสดุหนึ่งชนิด ตั้งสมมติฐาน ระบุตัวแปร อ่า เดี๋ยวนักเรียน เวลาในคลิปวิดีโอคุณครูเขาอธิบายนักเรียน
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันดีกว่านะคะ
ทำความเข้าใจไหม
หากนักเรียนคนไหนนะคะมีอุปกรณ์และอยากทำกิจกรรมด้วยตนเองนะคะนักเรียนสามารถกดพักวิดีโอเพื่อไปทำกิจกรรมและเมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะนักเรียนสามารถกดเล่น
อาจจะตอบคำถามครู
เพื่อมาเรียนต่อกับคุณครูได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะนักเรียนสามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมเพื่อนำมาใช้ในการบันทึกผลการทำกิจกรรมได้ค่ะ และก็อย่าลืมบันทึกผลการทำกิจกรรมลงในแบบบันทึกด้วยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนและรับบี้นะคะลองสังเกตวัสดุแต่ละชิ้นค่ะและบันทึกผลการสังเกตลงในแบบบันทึกกิจกรรมด้วยนะคะ
ไม้พลาสติก เหล็ก อลูมิเนียม กระจก
นักเรียนและรับบี้สังเกตวัสดุแต่ละชนิดแล้วได้ผลการสังเกตเป็นอย่างไรบ้างคะ
นักเรียนดูที่รับบี้ตอบนะคะ
รับบี้ตอบได้ไหมคะ
นี่ค่ะคุณครูไม้ รับบี้สังเกตพบว่า ไม้เป็นแผ่นสีน้ำตาลอ่อน พลาสติกเป็นแผ่นสีเหลือง เหล็กเป็นแผ่นสีดำ อลูมิเนียมเป็นแผ่นสีเงิน และกระจกเป็นแผ่นใสไม่มีสีค่ะ
เก่งมากเลยค่ะรับบี้แล้วนักเรียนคนอื่นๆล่ะคะตอบเหมือนกับรับบี้ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะนักเรียนและรับบี้จะต้องตั้งสมมติฐานค่ะนักเรียนและรับบี้จะเลือกวัสดุชนิดไหนที่จะนำมาตั้งสมมติฐานคะ รับบี้ตอบได้ไหมคะ
รับบี้ขอเลือกกระจกค่ะ
ดีมากเลยค่ะ นักเรียนและรับบี้ยังจำได้ไหมคะว่าสมมติฐานคืออะไร และเราจะตั้งสมมติฐานว่าอะไรคะ รับบี้ช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ รับบี้เคยเรียนมาแล้ว รับบี้ตอบได้ค่ะ สมมุติฐานก็คือ การคาดการณ์เหตุผล หรือคำอธิบายของสิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนจะทำการทดลอง
นักเรียนจำได้ไหม
โดยอาศัยการสังเกต
ทำความเข้าใจด้วย
ความรู้ หรือประสบการณ์เดิมเป็นพื้นฐานค่ะ และสมมุติฐานของรับบี้ก็คือ กระจกมีความแข็งกว่าไม้ พลาสติก เหล็ก และอลูมิเนียม เพราะกระจกน่าจะทนต่อแรงขูดขีดได้ดีกว่าวัสดุอื่นๆค่ะ
เก่งมากเลยค่ะรับบี้ แล้วตัวแปรที่เกี่ยวข้องในการทดลองนี้มีอะไรบ้างคะ
นักเรียน ทำความเข้าใจกับคำว่าตัวแปรตัวแปรด้วย
รับบี้ตอบได้ไหมคะ
ตัวแปรที่เกี่ยวข้องในการทดลองนี้ มีตัวแปรต้น หรือสิ่งที่กำหนดให้ต่างกัน ซึ่งตัวแปรต้นในการทดลองนี้ก็คือ ชนิดวัสดุที่นำมาขูดขีดกันค่ะ สิ่งที่ต้องติดตามตลอดการทดลอง หรือตัวแปรตาม รับบี้คิดว่าตัวแปรตามก็คือรอยที่เกิดขึ้นจากการขีดค่ะ และตัวแปรที่ต้องควบคุมให้คงที่ หรือสิ่งที่กำหนดให้เหมือนกันค่ะ ก็คือ แรงที่ใช้ขูดขีด จำนวนครั้งที่ขูดขีด ผู้ที่ขูดขีด และตำแหน่งที่ขูดขีดค่ะ
เก่งมากเลยค่ะรับบี้แสดงว่ารับบี้ยังจำสิ่งที่ได้เรียนไปแล้วได้อย่างแม่นยำเลยนะคะ
ทำความเข้าใจด้วยนะ
เอ แล้วถ้าเราจะเปรียบเทียบความแข็งของวัสดุแต่ละชนิดล่ะคะ เราจะต้องทำอย่างไร นักเรียนตอบได้ไหมคะ รับบี้คิดว่าอย่างไรคะ
รับบี้คิดว่า เราก็ต้องนำวัสดุที่ต้องการเปรียบเทียบมาทดสอบ โดยขูดขีดซึ่งกันและกัน สังเกตรอยที่เกิดขึ้นบนวัสดุทั้งสองชนิด ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะรับบี้ เอ แล้วเราจะทราบได้อย่างไรคะว่าวัสดุชนิดไหนแข็งกว่ากันคะ รับบี้คิดว่าอย่างไรคะ
รับบี้คิดว่าวัสดุที่แข็งกว่าจะไม่เกิดรอยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะรับบี้ แล้วถ้าเราจะเปรียบเทียบความแข็งของวัสดุให้ครบทุกชนิด เราจะต้องทำอย่างไรคะ รับบี้ช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะ
รับบี้ตอบได้ค่ะ เราก็ต้องนำวัสดุแต่ละชนิดมาขูดขีดซึ่งกันและกันให้ครบ สังเกตรอยที่เกิดขึ้นบนวัสดุค่ะ
ใช่แล้วค่ะรับบี้ แล้วรับบี้ทราบไหมคะว่าเราจะสังเกตการเกิดรอยได้อย่างไรคะ
อืม รับบี้คิดว่าน่าจะสังเกตจากรอยขีดๆใช่ไหมคะ
งั้นเดี๋ยวเราลองมาสังเกตกันนะคะ ว่ารอยที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ
เกิดมีรอยใช่ไหมคะตะกี้เขาเอาอะไรขีด แผ่นอลูมิเนียมนะ ด้านขวามือขาวๆตะกี้แผ่นอลูมิเนียมขีด
อ๋อ
แผ่นไม้
เกิดรอยแบบนี้นี่เอง
ใช่แล้วค่ะ รอยที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นที่ผิววัสดุ และจะต้องลบไม่ออกนะคะ
อ๋อ เราต้องสังเกตรอยแบบนี้นี่เอง รับบี้เข้าใจแล้วค่ะ
เอาละค่ะ งั้นเราไปทำกิจกรรมกันต่อเลยนะคะ นักเรียนออกแบบการทดลองและตารางบันทึกผลการทดลองอย่างไรคะ คุณครูขอดูของรับบี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ รับบี้ออกแบบการทดลองนำวัสดุแต่ละชนิดมาขูดขีดซึ่งกันและกันให้ครบค่ะ และนี่ค่ะ ตารางบันทึกผลการทดลองของรับบี้เป็นแบบนี้เลยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะรับบี้ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการทดลองตามที่เราออกแบบไว้นะคะ
วัสดุแต่ละแผ่นมีขนาดและความหนาเท่าๆกัน อลูมิเนียม กระจก เหล็ก พลาสติก และไม้ วัสดุชนิดใดแข็งกว่ากัน เลือกวัสดุมาหนึ่งชนิด จากนั้นเริ่มทดสอบความแข็งของวัสดุ โดยนำแผ่นอลูมิเนียมไปขีดบนแผ่นกระจก แล้วให้สังเกตโดยใช้มือลูบว่ามีรอยหรือไม่ จากนั้นนำแผ่นอลูมิเนียมไปขีดบนแผ่นเหล็ก แผ่นพลาสติก
ขีดตามรอยใช้แรงเท่าๆกันนะคะ
และแผ่นไม้ตามลำดับ
ใช้มือ
โดยแต่ละครั้ง
วัสดุ
จะต้องขีดด้วยแรงที่เท่ากันที่รอยเดิม จำนวนครั้งที่ขีดเท่ากัน สังเกตการเกิดรอยบนแผ่นวัสดุที่ถูกขีด ทำการทดสอบซ้ำโดยขีดด้วยวัสดุอื่นๆที่เหลือ
ที่ให้ครบทุกที่ ให้ครบกันหมด เปิดลม จากที่ทุกชนิด
เอาละค่ะ ตอนนี้คุณครูคิดว่านักเรียนและรับบี้นะคะทำกิจกรรมกันเสร็จแล้ว งั้นเรามาอภิปรายผลการทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ จากการทดลองนะคะ วัสดุใดมีความแข็งมากที่สุดคะ และนักเรียนทราบได้อย่างไรคะ รับบี้ช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะ
รับบี้ตอบได้ค่ะว่ากระจก เพราะเมื่อนำวัสดุทุกชนิดมาขูดขีดบนกระจกแล้ว กระจกไม่เกิดรอยค่ะ
เก่งที่สุดเลยค่ะ แล้ววัสดุใดมีความแข็งน้อยที่สุดคะ นักเรียนทราบได้อย่างไรคะ รับบี้ล่ะคะคิดว่าอย่างไร
ไม้ค่ะ เพราะเมื่อนำวัสดุทุกชนิดมาขูดขีดกับไม้ ไม้จะเกิดรอยค่ะ
ใช่แล้วค่ะรับบี้ แล้วผลการทดลองเป็นไปตามสมมุติฐานที่ตั้งไว้ไหมคะ
สมมติฐานก็คือที่เราคาดการณ์ล่วงหน้านะ
รับบี้คิดว่ายังไงคะ
ผลการทดลองเป็นไปตามสมมุติฐานค่ะ
คะ
กระจกมีความแข็งมากกว่าวัสดุอื่นๆค่ะ ซึ่งรับบี้คิดว่ากระจกน่าจะทนทานต่อแรงกดได้ดีกว่าวัสดุอื่นๆ
เอ แล้วเราสามารถเรียงลำดับความแข็งของวัสดุจากมากไปหาน้อยได้อย่างไรคะ รับบี้ตอบได้ไหมเอ่ย
รับบี้รู้ค่ะ ลำดับความแข็งของวัสดุจากมากไปหาน้อยก็คือ กระจก เหล็ก อลูมิเนียม พลาสติก และก็ไม้ค่ะ
แล้วนักเรียนคนอื่นล่ะคะ ได้ผลเหมือนกับรับบี้ไหมคะ ถ้าได้ผลต่างจากรับบี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เรายึดผลการทดลองที่เกิดขึ้นจริงค่ะ แล้วเมื่อเราทำการทดลองเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องไปสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรคะ รับบี้ช่วยตอบหน่อยนะคะ
การใช้ประโยชน์จากสมบัติความแข็งของวัสดุในชีวิตประจำวันค่ะ
แล้วได้ข้อมูลจากการสืบค้นอะไรบ้างคะ รับบี้ตอบได้ไหมเอ่ย
นักเรียนเล่นโทรศัพท์บ่อย นักเรียนสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้นะ
จากการสืบค้น รับบี้พบว่าการใช้ประโยชน์จากสมบัติความแข็งของวัสดุในชีวิตประจำวัน การตัดกระจก ต้องใช้มีดตัดกระจกที่ใบมีดทำจากเพชร ซึ่งมีความแข็งมากกว่ากระจก
เยี่ยมไปเลยค่ะรับบี้ แล้วจากการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ เราสรุปได้ว่าอย่างไรคะ รับบี้ช่วยคุณครูไมค์สรุปหน่อยได้ไหมคะ
จากกิจกรรมรับบี้สรุปได้ว่าความแข็งของวัสดุคือความทนทานต่อการขูดขีดของวัสดุ
เรียนตั้งใจฟังด้วย
เก่งมากเลยค่ะรับบี้ เดี๋ยวคุณครูไมค์จะเพิ่มเติมให้อีกนะคะ วัสดุแต่ละชนิดมีความแข็งแตกต่างกัน ซึ่งทดสอบโดยการนำวัสดุมาขูดขีดกัน แล้วสังเกตรอยที่เกิดขึ้นในเนื้อวัสดุ วัสดุที่มีความแข็งมากกว่าจะทำให้วัสดุที่ถูกขูดขีดเกิดรอย เราสามารถนำสมบัติเกี่ยวกับความแข็งของวัสดุมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ข้อความนี้มีในหนังสือเรียนด้วย
หากนักเรียนต้องการฝึกตอบคำถามในฉันรู้อะไรนะคะ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมเพื่อมาตอบคำถามได้ค่ะ เอาละค่ะ กิจกรรมในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ นักเรียนและรับบี้ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจากการทำกิจกรรมในวันนี้บ้างคะ รับบี้ช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะ
รับบี้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความแข็งและการเปรียบเทียบความแข็งของวัสดุค่ะ
เก่งมากเลยค่ะรับบี้ คุณครูคิดว่านักเรียนและรับบี้นะคะ ก็คงมีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับความแข็ง และการเปรียบเทียบความแข็งของวัสดุแต่ละชนิดแล้วนะคะ และในครั้งหน้านะคะ นักเรียนจะได้มาเรียนรู้สมบัติอื่นๆของวัสดุค่ะ นั่นก็คือสภาพยืดหยุ่นของวัสดุค่ะ สำหรับในครั้งนี้นะคะ คุณครูไมค์และรับบี้จะต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ทีนี้มาใบงานของเรานะคะ ครูถามคำถามเดียวนะคะ นักเรียนเขียนหัวข้อให้ด้วยนะคะ ใบงานกิจกรรมที่หนึ่งวัสดุแต่ละชนิดมีความแข็งเป็นอย่างไรนะคะ คำถามก็คือจากกิจกรรมให้นักเรียนสรุปความรู้มาห้าข้อ ตะกี้เราได้ ความรู้อะไรบ้างนะคะ ตั้งแต่ต้นกิจกรรมเลยนะคะ กิจกรรมวันนี้มีจุดประสงค์อะไร นะคะ ทดลองเกี่ยวกับอะไร นะคะ ตัวแปรต้น คืออะไร ตัวแปรตามคืออะไร นะคะ พอ ผลการทดลองนะคะ ผลการทดลอง วัสดุชนิดไหนแข็ง กว่าใคร แข็งที่สุด เรียงลำดับความแข็งของวัสดุนะคะ ได้หมดนะคะ ตอบมาให้ครอบคลุมกับกิจกรรมนะคะ แต่ถ้าใครตอบว่า พลาสติกข้อหนึ่งพลาสติกแข็งกว่าไม้ข้อสองอ่า อ่าอะไรนะกระจกแข็งที่สุด อ่า กระจกแข็งกว่าพลาสติกตอบแต่ตรงนี้ถูกหักคะแนนนะ ให้นักเรียนตอบให้ครอบคลุมทั้งกิจกรรมนะคะดูว่านักเรียนสามารถจับใจความสำคัญจากคลิปวิดีโอนี้ได้ไหมนะคะ ไม่ยากนะคะถ้า นักเรียนนึกตรงไหนไม่ออกย้อนกลับวิดีโอไปดูได้หรือไม่ก็ดูในหนังสือเรียนที่มี สรุปนะคะมีขั้นตอนการทดลองนะคะนักเรียนสามารถตอบได้หมดเลยที่เป็น ความรู้เกี่ยวกับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นักเรียนตอบแล้วก็ถ่ายรูปส่งไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ สำหรับวันนี้บายบายด้วยค่ะ